สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็สิมาเปลี่ยนพี่สังเนี่ยเขาเอิ้นกรองนะครับ กรองโซล่าบ่เขาเอิ้น เดี๋ยวมึงเด้อ อาจจะเป็นกรองโซล่ามา บ่เคยเปลี่ยนจักเทื่อนะครับ พี่น้อง เขาจะเรียกว่ากรองโซล่าใช่ไหม ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยเปลี่ยนจักเทื่อ เดี๋ยวขอแกะเบิ่งก่อนนะครับ นี่ หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับ ของใหม่ก็ดี เดี๋ยว เอาใส่ไว้สักก่อนไหมเฮ้ย ว้ายเฮ้ย เดี๋ยวบ่มีมือจับ เดี๋ยว นี่นะครับ เอาเป็นว่าผมจะมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องรถยนต์อะไรหรอกครับ แต่คราวนี้ผมก็ดูเขานะครับ ดูเขาจาก YouTube เนี่ยนะครับ เขาก็จะมาเปลี่ยนในกล่องนี้นะครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอดสายน้ำมัน ถอดเซ็นเซอร์ก่อนนะครับ ถอดสายเซ็นเซอร์ออกก่อน แล้วก็ถอดสายน้ำมันนะครับ มีน้ำมันที่จะไปเข้าตัวปั๊มนะครับ ปั๊มไอ้ตัวนี้ละ เอิ้นยังไง ไอ้ปั๊มน้ำมันดีเซลเนี่ย ไอ้ปั๊มที่ไปเข้าหัวฉีดนี่นะครับ แล้วก็จะมีสายที่มาจากแท็งก์น้ำมันนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะ ผมอันนี้ไว้นี่นะครับ ผมเอาไปสอดไว้นี้นะ เดี๋ยวมันจะคว่ำลงมาแล้วน้ำมันจะไหลนะ ส่วนตัวอันนี้ผมถอดออกมาแล้ว เอามาเบิ่งนะครับ มาดูกันนะครับ ตัวกระปุกนี้ นี่ครับ อันนี้ผมบอกก่อนนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปที่ว่าให้คนทำตามนะครับ ผมไม่เคยนะครับ อันนี้คือมือใหม่เหมือนกันนะครับ เท่าที่ดูเขานะครับ เมื่อกี้ผมเทน้ำมันออกแล้ว เทน้ำมันที่มันอยู่ในกระปุกนี้นะครับ นี่นะครับ เทน้ำมันที่อยู่ในกระปุกนี้ ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ย ผมจะเห็นเป็นตะกอนอยู่นะครับ มีตะกอนอยู่ แต่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ มันมีลูกศร ปกติมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ มันจะอยู่ตรงกันนะครับ ตรงลูกศรนี่ นี่คือท่าปกติมันนะครับ นี่เราจะเปิดตามลูกศรนะครับ หันทางนี้นะ นี่ หันออกอย่างนี้นะครับ ดูสิ ออกไหมนะครับ ยังไงต่อนะ ก็ไม่เคยเหมือนกันนะครับ นี่ มันจะถอดยังไงล่ะเนี่ย อันนี้ โอ้โห จะไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ ดำปี๋ ผมมาเบิ่ง มาเบิ่ง เอา มาดู ดำบ่บาดนี้ โอ้ย สมพอเลยเนาะ มันก็เป็นตาเปลี่ยนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนของใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะล้างตรงนี้ด้วยน้ำมันดีเซลที่ถอดออกมานี่นะครับ เอาน้ำมันนี้มาล้างนี่นะครับ ผมล้างให้สะอาดๆก่อน แล้วก็เอาตัวใหม่เข้าไปนะครับ ผมมา โอเค โอเค เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนนะครับ ผมไปแกะตัวใหม่มาให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ของใหม่ ของใหม่อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวทำการใส่กันเด้อ จะถ่ายไปด้วยอะไรไปด้วยก็ยังไงอยู่นะครับ แต่นี่เขาจะแถมอันนี้มาด้วยเด้อ เวลาเราใส่ตัวนี้เข้าไปเขาจะแถม O-ring มาด้วยนะครับเปลี่ยน O-ring ใหม่ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ O-ring ใหม่ก็จะอยู่ ตรงไหนเนาะเดี๋ยว ผมหา O-ring ก่อนนะครับอยู่ไหนไม่แน่ใจนะครับ เจ้าตัว O-ring นะครับเดี๋ยวผมต้องหาที่วางดีๆก่อนนะครับแป๊บนึง มันจะนึงนะครับ เดี๋ยวผมมาวางตรงนี้ก็ได้นะครับผม ของเครื่องไม้เครื่องมือผมนี่นะครับ เดี๋ยวผมมาวางตำแหน่งตรงนี้ดีกว่านะครับเนาะ เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือก็จะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ผมวางตรงนี้ดีกว่านะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ถือว่าน่าเปลี่ยนมากนะครับดำปีๆเลยนะครับดำปิดปีเลยนะมันกรองน้ำมันเครื่องนี่นะครับ โอ้ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็แย่อยู่นะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูว่าผมจะถ้ามันสตาร์ทได้นะผมจะสตาร์ทดูว่ามันจะ อาการอืดเนี่ยมันจะดีขึ้นบ้างไหมนะครับเพราะว่าถ้าไม่ดีเดี๋ยวเขาว่าขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็อาจจะให้ช่างล้างท่อไอดีก็ว่ากันไปนะครับตรงนั้นตามลำดับเนาะ ก็ตามงบด้วยนะครับมีเงิน ผมก็ไม่ค่อยจะมีเงินเท่าไหร่นะครับมีตัง ก็ว่ากันไปโอเค เดี๋ยววางตัวนี้ก่อนผมจะทำการเอาน้ำมันตัวนี้นะครับ ล้างไอ้พวกนี้เรียบร้อยแล้วค่อยใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับผมโอเค เอาละครับผมตอนนี้ผมทำการประกอบแล้วครับ ผมใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับกรองตัวใหม่นี่ทำการแยกนะครับแยกน้ำมันจนออกฝั่งนี้นะครับ นี่ตอนนี้ฝั่งขาเข้าเนี่ยผมเสียบก่อนนะครับ แล้วผมปล่อยฝั่งที่เขาออกในตอนที่ไปเข้าปั๊มนะครับนี่สายมันนะครับผมก็จะแยกจนกว่าน้ำมันมันจะออกนะครับนี่ เห็นไหม นี่น้ำมันออกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบสายนี้เข้าไปแล้วก็แยกจนกว่าจะตึงมือนะค่อยใส่เสียบสายเซ็นเซอร์นะครับลองดูนะครับ อันนี้ฝนจะตกคำคอแล้วนี่นะครับผมเดี๋ยวต้องรีบทำนะครับ เอาแค่ว่าทำเสร็จสตาร์ทติดโก้ผมก็ดีใจแล้วนะครับผมโอเคครับ คราวนี้ผมทำการแยก น้ำมันจนตึงมือแล้วนะครับคราวนี้ก็จะเหลือเซ็นเซอร์ไว้นะครับเซ็นเซอร์ผมยังไม่เสียบนะครับเซ็นเซอร์ผมยังไม่เสียบนะนี่ตัวเดิมนะกรองตัวเดิมนะครับเดี๋ยวจะเห็นว่ามันดำเนาะ มาคราวนี้ผมก็จะเข้ามาที่ข้างในรถนะครับ ลองดูก่อนอันนี้คือผมทำตามเขานะผมไม่ได้เป็นนะครับผมไม่ได้รู้เรื่องเครื่องยนต์นะครับผมจะลองดูนะครับ นะมีไฟโชว์แต่เครื่องของผมนี่แปลกนะครับมันดับนะครับ ไฟรูปน้ำมันนี่ดับนะครับทั้งที่ผมยังไม่เสียบเซ็นเซอร์นะครับไม่เป็นไร คนอื่นเขาไม่ดับนะครับแต่ของผมนี่ดับนะครับผมยังไม่เสียบเซ็นเซอร์เลยแต่ที่ผมเปิดค้างไว้นะครับเปิดค้างไว้เดี๋ยวดูก่อน ผมลืมเปล่าผมยังไม่ได้ปิดเนาะ โอเคยังไม่ได้ปิดนะครับผมจะทำการเสียบเซ็นเซอร์ก่อนนะครับทุกคน ผมจะเสียบเซ็นเซอร์ก่อนนะครับไหนดูสิ ผมจะเสียบตัวในก่อนนะครับ ผมจะเสียบตัวในก่อนนะครับตรงนี้นะครับ ผมจะเสียบตัวในก่อนนะครับนี่ เนี่ยผมก็รีบทำกันเดี๋ยวฝนจะตกนะครับ จะมีฟ้าร้องนะครับผมจะต้องทำการรีบเสียบ แล้วก็รีบจบคลิปนะครับพอเดี๋ยว ผมลองเสียบเข้าไปดูก่อน เดี๋ยวครับ ต้องเบาๆนะครับ มันกรอบนะครับ ต้องเบาๆนะครับ ตรงเซ็นเซอร์นี้นะครับ มันจะสุดแล้วนะครับ โอเค อ่ะ อันนี้ผมจะไปปิดแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะทุกคน มาลุ้นด้วยกันนะครับ มันจะติดไหมนะครับ ไฟหน้าจอจะโชว์อะไรไหมนะครับ มาดู อ่ะ ดูนะ ผมจะทำการติดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม อ้าว ติดนะครับ แต่นั่นดับไปแล้ว โอเค กูดนะครับ ใช้งานได้แล้ว โอ้โห นี่ผมครั้งแรกนะเนี่ย ครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมทำแล้วมันใช้งานได้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ รู้สึกดีใจนะครับ ที่ทำเองเป็นนะครับ ผมคงจะทำอะไรที่พอทำได้ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะมีโอกาสก็จะไปวิ่งดูนะครับ ว่าอาการรถอืดจะดีขึ้นไหมนะครับผมเนาะ ก็ขอบคุณนะครับ เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับ เสียบและเสียบร้อยนะครับ ความสะอาดนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ